เอฟ ซี แฟนคลับ นะคะ โอ้ย อะไรนะเงึกเธอเลอะเทอะยังไงแม่เล็กนะคะ คุณย่าไม่เอาเสียงนะคะ เอาความน่ารักมาฝากแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ ขอบคุณแม่เล็กมากเลยนะคะ อย่าลืมไปเด้ออ้ายเอิ้นว่าคุยน้องเอิ้นว่าคบ <laughs> ใน เฟซแม่เล็กแฟนเพจนะคะ คุณแม่ที่น่ารักของลูกสาว แล้วก็ผู้จัดการที่น่ารักของลูกสาว เอาความน่ารักมาฝากแม่เมธนะคะ <laughs> น่ารักเป็นที่สวดเลยนะจ๊ะ <laughs> ดูความน่ารักของลูกสาวนะคะ น่ารักที่สุด นี่นะคะ อืม น่ารักจริงๆ <laughs> ภาพก็สวยมากเลยเนาะ ขอบคุณแม่เล็กมากเลยเด้อ อย่าลืมไปเป็นกำลังใจลูกสาวนะคะ แม่แม่พ่อพ่อ งานเยอะนะคะ รวยๆปังๆนะจ๊ะ อืม งานเยอะสาวน้อยคนเก่งนะคะ จะสุดยอดมากๆเลย เอาภาพมาดูนะคะเนาะ เสียงก็ได้อยู่นะ แต่มันติดลินะคะเนาะ แต่เราก็ตามนั้นแล้วนะคะ อยากฟังไหมฟังและติดลิอยู่หน้าเพลงนะคะเนาะ แล้วก็แบ่งรายได้ไม่เป็นไรนะคะ คุณย่าก็ขอบคุณ เอาทั้งภาพทั้งเสียงใช่ไหม เอาความน่ารักมาฝากแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ <laughs> งานติดงานเนาะลูกสาวคนเก่งของเรานะคะ แกล้งแกร่งนะคะแม่แม่ สู้ ทุกอย่างเพื่อครอบครัวนะคะ อืม และคนที่รัก ไม่ผิดหวังมากเลยนะคะ ไม่ผิดหวังเลยจริงๆกับลูกสาว เต็มที่ทุกเวที บางทีแค่เราดูเรายังโอ้ยเนาะลูกสาวแกร่งจริงๆนะคะแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ ทั้งเก่งทั้งแกร่ง
อุ่นแล้วการหันแล้วคนงาน
อ๋อเสียงเพราะนะคะเนาะ เพราะมากนะคะแม่แม่ เต็มที่ทุกเวที ยอมรับในตัวจริงๆนะคะเนาะ งานติดงานนะคะ แทบไม่มีเวลาพักแต่ลูกสาวก็สู้เนาะดีใจเนาะเราก็ดีใจ รวยๆปังๆนะจ๊ะ เพลงใหม่กำลังมาแรงมากเลยตอนนี้นะคะแม่ๆช่วยกันเด้อเข้าไปเยอะๆนะคะ ดูแล้วดูอีกกดคอมเมนต์ด้วยมันก็จะเด้งนะคะเนาะทางยูก็จะเด้งให้นะคะ ยอดก็สตรีมเยอะๆเลยนะคะ สุดยอดมากเลยรวยปังๆนะจ๊ะลูกสาวเดี๋ยวฟังเสียงหน่อยนะ ค่ะแม่แม่พ่อพ่อนะคะ เวลาลูกสาวอยู่ข้างล่าง ก็บ้านๆธรรมดานะใครคิดเหมือนคุณย่ามั่งคะเวลาขึ้นเวทีดุจพญาหงส์นะคะสวยเด่นนะคะชุดก็งามงามแม่แม่บอกว่าแต่งตัวเรียบร้อยนะคะชุดไหนก็สวยอะค่ะสไตล์เนาะแล้วก็ ดูสูงสง่านะ เนี่ยค่ะสวยงามมากเลยยอมรับเลยเนาะว่าเก่งมากเลยขอบคุณแม่แม่พ่อพ่อทุกกำลังใจที่มีให้สาวน้อยคนนี้ขอบคุณนะคะ ทุกแรงใจ พลังใจ ขอบคุณแกรมมี่โกลด์ที่ออกเพลงใหม่มาให้ลูกสาวนะคะดังทุกเพลงปังทุกเพลง รวยๆนะคะปังๆเป็นกำลังใจของแม่แม่พ่อพ่อตลอดไป <laughs> น่ารักมากๆนะ แปลกๆเนาะ จริงๆนะคนมีของแม่แม่ เอฟ ซี บางคนหลายคนบอกว่าองค์ลงนะคะเวลาขึ้นเวที น่ารักนะคะจิตใจดีคำพูดคำจาดีทักทาย entertain พ่อแม่เนาะขวัญใจจริงๆนะคะซุปตา ประดับวงการเพลงอีกท่านหนึ่งนะคะ สาวน้อยคนเก่งแห่งชานุมาน ขอให้รวยๆปังๆเป็นกำลังใจ ของ เอฟ ซี แฟนคลับตลอดไปนะคะคลิปนี้คุณย่าก็เอาความน่ารักของเพลงสนุกสนุกมาฝากแม่ๆขอบคุณแม่เล็กมากๆเลยขอให้มีความสุขทุกๆวันดูแลลูกสาวดูแลสุขภาพด้วยนะคะแม่เล็กทั้งคุณแม่คุณลูกแล้วก็ทีมงานด้วยนะคะทีมงานลูกสาวแอมคนเก่งด้วยสวัสดีจ้า